เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย การพรรษาก็ใกล้จะเข้าถึงมาแล้ว ในวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ในวันแรมค่ำหนึ่งเดือน 8 หนหลัง การเข้าพรรษา ก่อนจะเข้าพรรษาก็บำเพ็ญบุญกุศลเป็นอาสาฬหบูชา วันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศสัจธรรมมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย ในระหว่างพรรษา 3 เดือนก็ตั้งใจบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทาน ตั้งใจฟังธรรมอ่านธรรม สนใจในการบำเพ็ญ กุศล ยึดหลักในทานศีลภาวนา ทานให้แบ่งปันในสิ่งที่ตนเองมีในจำนวนน้อยให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม ผู้ประพฤติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีใจสุจริต อันนี้ก็อุปถัมภ์ค้ำชูให้เป็นเนื้อนาบุญ ส่วนศีลให้รักษาให้บริสุทธิ์เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการ ผิดลูกเมีย สตรีนารีชายหญิงอื่น เว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคาย เว้นจากการดื่มสุราเมรัยของหมักดองยาเสพติดทั้งปวง ในพรรษาหนึ่งมีอยู่90 วัน ใน90 วันนี้แหละ ก็จะมีวันพระ7 วันมีวันพระ1 ครั้ง เดือนหนึ่งมีวันพระ3 ครั้ง 4 ครั้ง และก็3 เดือนมีวันพระ12 ครั้ง วันอื่นๆไม่ได้พึกปฏิบัติธรรมฟังธรรมฟังเทศน์ กันในช่วง ของ12 วันวันพระก็พยายามหาเวลา ตั้งใจบำเพ็ญบุญเป็นกุศลเพื่อทำ ตนให้ใสผ่องใสสะอาดเพื่อน้อมบูชา แห่งองค์พระรัตนตรัย และประพฤติปฏิบัติ ธรรมตามสมควร ฟังธรรมตามสมควรตามแห่งธรรมสวนะ เช่นวันนี้เป็นวันพระ อีกวันพระหนึ่งก็จะถึงในวันนั้น เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย อย่าประมาท ในการดำรงชีวิต ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน วันเกิดอาจจะรู้เรื่องว่าเกิดเมื่อไหร่เดือนใดปีใดเพราะว่าเขากำหนดผ่าตัดกัน เกิดเดี๋ยวนี้เลือกเอาวันดีแต่วันตายเนี่ยไม่มีใครรู้วันพลัดพรากจากไปไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องพยายามตั้งตัวตั้งตนทำกายให้สะอาดทำใจให้สะอาดทำวจีกรรมให้สะอาดเรียกว่ากายทวารวจีทวารมโนทวาร ทั้งสามทวารนี้แหละทำให้สุจริต เรียกว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามให้สุจริต อันนี้แหละจะเป็นบ่อกเกิด แห่ง สู่สวรรค์นิพพานได้ ส่วน สิ่งที่ควรละก็คืออกุศลกรรม คือกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่เป็นทุจริตเป็นกรรมชั่วไฟต่ำอันนี้ต้องละ ทิ้งไปเพราะเป็นเบอร์บ่อเกิดแห่ง อกุ บายภูมิ นำไปสู่นรกอเวจีเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย กว่าที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ กว่าแต่ได้เกิดมาหลายกับหลายกันหลายแสนหลายพันชาติกว่าจะได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อเกิดมาแล้วก็จงสะสม บุญกุศลบารมีให้เกิดมีแก่จิตแก่ใจของตนเพื่อที่จะได้สะสม บุญบารมีนี้ไปสู่เทวโลก คนเรา ถ้าประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนพระเจ้าดังได้กล่าวแล้วว่าให้ปฏิบัติตาม กุศลกรรมบท10และให้ละอกุศลกรรมบท10ประการนี้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรา มีความสุขได้ทำชีวิตของเราให้ อยู่ได้นาน อายุจะยืน วรรณะจะผ่องใส จิตใจจะมีความสุขกายจะสุขกายสุขใจจะมีกำลัง แข็งแรงได้ก็ต้องอาศัยบุญรักษา บุญนี่แหละเป็นเครื่องรักษาชีวิตจิตใจของมนุษย์ บุญนี่แหละจะนำพาให้เราไปเกิดในสถานที่ดีนำให้เราไปเกิดในสถานที่งามไปเกิดในสถานที่ จะอันเป็นเนื้อนาบุญและเป็นสุคติภพ จะไม่ตกไปสู่ ทุคติภพ ฉะนั้นมนุษย์เกิดมาแล้ว ก็ต้องสะสมความดีไว้ก็คือบุญ บุญนี้ เป็นสิ่งต้องทำบุญไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อ ไม่มีใครเขาขายแต่บุญนี้ทำด้วยศรัทธาของกำลังใจ ใจมีศรัทธาใจมั่นคง ใจเว้นวรรค จากความมีอคติใจเว้นวรรค จากความมีบาปอกุศล เสีย ก็จะทำให้คนเนี่ยมีใจผ่องแผ้ว มีใจสะอาดเหมือนญาติโยมทุกวันเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวนี้ โลกยุคนี้ เป็นยุคแห่งการพัฒนา วัตถุ แต่ด้อยการพัฒนาใย พัฒนาธรรมให้สู่ใจคน ฉะนั้นเราต้องรีบ พรรษานี้ต้องรีบเสริม ใยธรรมปลูกฝังสร้างมโนธรรมเข้าสู่ใส่ใจใส่ตัวใส่ตน ของตนเองให้มากขึ้น การที่จะทำ พระธรรมเข้าสู่ใจเราก็คือการประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานำพระธรรมท่านมา รู้ธรรมของท่านแล้วนำมาประพฤติดีมาปฏิบัติชอบตาม เราก็จะได้เป็นผู้มีความสุข สุขกายและสุขใจสุขภาพก็แข็งแรง คนมีธรรมก็คือคนมีความจริงในใจ บุคคลผู้มีพระธรรมก็คือพระธรรมคือความจริงอันเป็นธรรมชาติไม่เสแสร้งแกล้งทำ พระธรรมอันนี้แหละจะทำให้คน เด่นจะทำให้คนมีบุญวาสนาผ่องใสจะทำให้คนอยู่ตรงไหนก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เพราะว่าคนมีใจดี คนใจสะอาดคนใจผ่องใส อยู่สถานที่ใดก็เป็นสุข จะไปอยู่กับใครไปสนทนากับใครจะไปสังคมในที่ใดๆก็เป็นสุขเพราะว่าคนดีก็เปรียบได้เหมือนข้าวเปลือก ส่วนคนชอบทำกรรมชั่ว เรียกว่าชอบทำกรรมชั่ว ก็ย่อมเป็นผู้ ทำตัวเหมือนข้าวสารตกน้ำมีแต่เน่ามีแต่เปื่อยไปวันๆส่วนคนที่มีบุญเหมือนข้าวกวบข้าวเปลือกไปตกที่ไหนก็งอกก็งามไปตกที่ไหนก็ทำให้ตรงนั้นเป็นเนื้อนาบุญขึ้นสร้างขึ้นเสริมขึ้นไพบูลย์ขึ้นเป็นตามลำดับฉะนั้นจิตใจคนมนุษย์ดังได้กล่าวแล้วว่าเรากว่าจะเกิดมาได้นั้นแสนยากเราก็ต้องทำประโยชน์และทำความดีให้แก่ตัวแก่ตนและทำความรู้จักตัวให้มาก ไม่ต้องไปรู้จักเรื่องคนอื่นมากไม่ต้องไปทำความเข้าใจคนอื่นให้เยอะแยะใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างหัวเขา แต่ตัวเราต้องรีบพัฒนาตัวเราต้องรีบยกจิตพัฒนาเข้าสู่ความวิเวกเข้าสู่ความ ไม่เห็นแก่ตัวเข้าสู่ความสงัดเข้าสู่ความรู้จักพอ และเป็นคนที่รู้จักพอ ไม่ ละโมบโลภมาก ไม่ยึดติดเกาะติดจนลืมหลงสติ ต้องเป็นผู้รู้จักปล่อยวาง การรู้จักปล่อยวางเนี่ย วางจากความโลภวางจากความโกรธวางจากความหลงได้ เราต้องวางความโลภโกรธขึ้นเราก็ต้องรีบวางความโกรธเกิดความโกรธเกิดขึ้นเราก็ต้องรีบวางความหลงเกิดขึ้นเราก็ต้องรีบวาง วางไปแล้วก็ต้องมาพิจารณาด้วยไตรลักษณ์ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาชีวิตเรานี่เกิดมาไม่เที่ยงแท้เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายมีความเกิดเป็นเบื้องต้นมีแปรผันในท่ามกลางมีแตกดับในบั้นปลายมีความตายในปลายทางของชีวิต ในระยะ3 เดือน ที่จะเข้าพรรษาเนี่ยญาติโยมก็พึงประพฤติตนปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่ อยู่ในหลักของศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถแล้วแต่ใครจะประพฤติปฏิบัติเอาแต่ถ้าใคร บอกว่าการนุโลมอนุวัตตามพระ เข้าพรรษาเราก็เว้นวรรคจากกรรมชั่วประกอบกรรมดีรักษาศีล เราก็สมาทานสักอย่างหนึ่งพระเข้าพรรษาอย่างว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ในปีนี้จะไม่ฆ่าสัตว์ก็สมาทานมาเลยทั้งปี3 เดือนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่อไปปีหน้าก็เอาข้อที่2ต่อไปข้อที่3ต่อไปข้อที่4ต่อไปก็ที่5ต่อไป อายุเรายาวไปเรื่อยๆหลายๆพรรษาเข้าหลายๆปีเข้าเราก็ตัดไปได้แล้วสมาทานศีลได้ครบ5ข้อ บุคคลผู้มี จิตใจรักษาศีล5ข้อได้บริสุทธิ์ครบถ้วนบริบูรณ์ตลอดชีวิต เมื่อละจากชีพนี้แล้วก็จะได้ไปเกิดในพรหมโลก และจะเป็นผู้ที่ มีจิตใจเป็นอริยบุคคลได้ชั้นต้นคือโสดาบัน ใครที่ประพฤติปฏิบัติในศีลห้า ข้อโดยไม่หลงลืมครบถ้วน แล้วปฏิบัติได้ตลอดชีวิตก็เป็นผู้ที่ละโลกแล้วก็จะไปสู่พรหมโลก เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายบุญกุศลนี่อย่าประมาททำไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยมีเวลาก็ทำเวลาใดว่างก็ทำไม่ว่างก็ทำสะสมไว้วันละเล็กวันละหน่อย เราสะสมไว้มากเท่าไหร่เราก็จะมีเสบียงกังเดินทางเมื่อนั้น เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ย่อมมีความอยากได้มีความโกรธมีความโลภมีความหลงเป็นธรรมดาแต่ให้มันน้อยให้มันเบาบางเกิดแล้วให้มันดับได้เกิดแล้วให้มัน วางให้เร็วๆมันก็จะเป็นสุขได้ดังนี้ฉะนั้นวันพระนี้ยังอีกหนึ่งวันพระก็จะเข้าพรรษาแล้วขอญาติโยมจงตั้งใจฟังธรรมอ่านธรรมปฏิบัติธรรมให้จิตสงบให้จิตวิเวกให้จิตสว่างไสวจะได้ทำความสุขให้เกิดแก่ใจเราเพราะใจคนเราเนี่ยไม่มีอะไรเป็นแก่นสารทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างอะ ลูกผัวเมียทรัพย์สินสมบัติ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่เราได้มาเพื่อเป็นปัจจัย ในการอยู่อาศัยขณะที่เราดำรงชีพในมนุษยโลก บุญเป็นที่สะสมไว้ที่จะต้องตามตัวตนเราไปในปรโลกเบื้องหน้า ญาติโยมมีสติมีปัญญาทำการใดก็ใช้สติทำการใดก็ใช้สติปัญญาอย่าหลงงมงายในการนั้นๆจะทำบุญก็ดีจะทำทานก็ดีจะให้สิ่งของใครๆให้มีสติและปัญญาและใช้สติปัญญาในการทำ เราก็จะได้เป็นคนที่มีเนื้อนาบุญอย่างสมบูรณ์ด้วยประการฉนี้แลขอบุญกุศลที่การฟังธรรมวันนี้จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติเจริญในตลอดกาลพรรษานี้เทอญ